สวัสดีครับเถาตะแขวเตี้ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลแม่แล้วครับผม ครับช่วงสายๆนี่กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่หน้าทงพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าครับมาพอกับสามทิดอยู่หน้าทงนี่ละ เพิ่งเลิกการเลิกงานมาครับ โอ้ตะเว้นกับแง่ตาเหลือเกินแต่ว่าลมเย็นนี่พี่น้องเย็นดีแต่ว่าบ่เย็นทอมือว่านมือก้อนนี่ครับ กับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสี่นาะครับสิบสี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เครื่องเดือนแล้วพี่น้องปีใหม่ได้เครื่องเดือนแล้ว ว่าสิพาพี่พาน้องออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งหยังนี่แหละครับ มาอัปเดตเบิ่งอ้อยสามทิศหลังจากปลูกไปได้เดือนหนึงพอดีพี่น้องปลูกวันที่สิบสี่ธันวาคมเนาะครับอันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ มกราคมแล้วปีใหม่แล้วครับได้เดือนหนึงแล้ว แท่งขึ้นมาอยู่พี่น้องแท่งนอแท่งหยังขึ้นมาอยู่แต่ว่า ว่าท่านในแท่งหลายครับเพราะว่ามันอากาศมันเย็นไหมพี่น้อง อากาศมันเย็นมันหนาวมาตลอดเลยมันบ่ฮ้อน มันก็เลยค่อนข้างสิแท่งขึ้นมายากมันต้องอากาศร้อนๆเอาๆครับ ดินข้างล่างต้องร้อนๆมันจังสีแท่งดีแต่ว่ามันก็เริ่มแท่งขึ้นมาแน่แล้วล่ะครับ นี่ลวดน้ำห่ออ้อมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับใส่สองเส้น นี่ครับสองเส้น ใส่ลวดน้ำเมดไป สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดม้วนครับสิบเอ็ดขดสิบเอ็ดม้วน เหลือบ่หลายก็เลยเอาไม้ไผ่ใส่ไปลำหนึ่งครับฟังทางพุ่นนี่ครับเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว น่าสิอยู่อยู่ดอกพี่น้องพ่องวกคุ้ยมันมา ต่ำมา ถือมันก็สิได้ บ่เข้าไปเนาะครับ ใครเนี่ยแต่เฮาเอา อันนี้ไว้พี่น้องเอ้ยเอาต่อต่อไผ่นี่ ต่อไผ่ไว้พุ่นละตั้งแต่เฮามั่งก่อไผ่อยู่ดอนปูตาพุ่นละสามทิศเก็บไว้ครับพอดีพอดีพี่น้อง เหลือกับบ่หลายเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดต้นนี่ละ มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาปางมาคุยมาเว้ามาจากับพี่กับน้องเฮาครับ ช่วงนี้ก็สิห่างๆแน่เลยพี่น้องมัน บ่ใครมี การหาอยากหากินไหมมีแต่บรรยากาศก็เลยบ่ ได้เฮ็ดปานใดอีกอย่างมันก็ยากการยากงานครับถึงมันหนาวนำ มื้อวานนี่หนาวแห้งครับช่วงเช้า โอ้เย็นแห้งครับมื้อวานนี่เย็นแห้งเลยช่วงเช้าแค่แน่มื้อนี้เริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับมีแสงแดดแล้ว มื้อวานวันวันที่สิบสามสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับมันเย็นแห้ง สิบเอ็ดสิบสองนี่ให้ว่าลมนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องลมแห้งครับ แต่มื้อนี้ก็มีลมอยู่แต่ก็บ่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 ทอ วงสองสามมือวงหันครับ สองสามมือวงหันโอ้ย หนาวแห้งคักหลายเก้าองศาสิบองศาครับอยู่บ้านสามทิศ ช่วงเช้าๆมื้อวานนี่หนาวเย็นมัดมือเลยครับ ก็น่าสิอุ่นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับพุ่นละไปฮอดสิ้นเดือนพุ่นละ คันอากาศซ้ำนี่ก็ไข่อยู่นี่ครับเฮาเบิ่งฟังทั้งพี่มันมันสิเห็นดีอยู่เพราะว่ามัน แสงตะเวนมัน มันแย่งมากนะครับ แถวนี้มันเป็นดินทรายมันเกิดดีอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งอยู่ นี่อ้อมอ้อมมาฮอดนี่แหละครับ ของปลาตุกเพิ่นก็อ้อมเรียบร้อยคืออ้อมหมดทั้งสองแปลงแล้วครับ ได้เดือนหนึ่งพอดี มือว่านกับเฝ้าไปเฮ็ดงานครับ ถึงมันหนาว สามทิศเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปออกบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก เฝ้าน้ำงานน้ำมือว่านนี่ครับงานเขาแตะเศร้า นี่มองนี่เฮาก็เฮ็ดเป็นประตูไว้ครับ เป็นประตูเป็นไม้ไว้เปิดเขาออกได้ ฟังพุ่นก็เฮ็ดเป็นประตูคือกันนี่ครับ ดึงออก ย่ามเพิ่นมาให้มาหน้าเพิ่นเพิ่นก็สิได้เที่ยวน้ำเฮาครับสัญจรน้ำเฮา อันนี้เพิ่นอ้อมอยู่แล้วเฮาอ้อมมาฮอดนี่ครับ ฟังของเฮาฟังนี่บ่ได้อ้อม เดี๋ยวสะพานคอนเวิร์ตแล้วแล้วสามที่สิมาขนไม้ซุมนี้หนีอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันบ่ทันได้แล้วเพิ่นน่าสิได้เทปีหน้าเอ้ย บ่แม่นปีหน้าครับอาทิตย์หน้าครับ เพิ่นว่าถามเพิ่นอยู่ตอนนี้เพิ่นกำลังมัดเหล็กมัดหยัง พื้นข้างบนครับที่เทพื้นข้างบนพื้นสะพานคอนเวิร์ตนี่แหละ นี่ครับมันก็เกิดดีอยู่แถวนี้มันเป็นดินทรายครับมันซุ่ม มันดินดินมันล้วนดีครับ นี่ครับมันแท่งขึ้นหลายเลยพี่น้อง ตะนออ้อยครับนี่ กำลังแท่งขึ้นมาอยู่ดอก หนาวโดนเย็น ตลอดครับปีนี้ เย็นหนาวมาตั้งแต่พุ่นครับช่วงเดือน ธันวาพุ่นยาวมาหอดมกราก็ มันก็มี เย็นแห้งเย็นค่อยนั่นแหละครับแต่ว่ามันเย็นอยู่ตลอด เฮาปลูกอ้อยปลูกหยังมันก็เลยบ่บ่เกิดเร็วปานไหน มันก็เกิดอยู่นั่นแหละแต่มันว่า ปกติถ้ามันร้อนๆเนี่ยมันสิเกิดเร็วอยู่ครับ นี่มันก็แทงขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับนี่ นี่นออ้อยนอหยังก็ได้ จังสี่ครับแทงขึ้นมาใหม่ๆนี่ครับ ช่วงเช้าแต่ละมือนี่บ่บ่ล่มเลยครับ ช่วงตีห้าหกโมงแต่ว่าเจ็ดแปดโมงมานี่เริ่มล่มแล้วครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนดินทรายดินหยังมันกระแท่งขึ้นเร็วอยู่ครับ ฟังทางปุ่นมันก็สิเปลี่ยนดิน เหนียวผสมเนี่ย แถวนี้เกิดดีครับนะ จักหน่อยให้มันเกิดหลายๆก่อนครับสิได้มาซับหญ้าซับหยัง ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเฮ็ดทีเดียวมันเสียน เฮ็ดบ่ทันเอาบ่ทันครับจังซี่ครับหญ้า หญ้าหวายหญ้าแพทย์ หญ้าหวายนี่เป็นเขี้ยครับ ตายบ่เปลี่ยน นี่ตัวหัวหญ้าครับ แม่นอ้อยเด้นี่ หัวหญ้า เดี๋ยวจะมาซับมา ดึงออกครับ จังสิ เอาเริ่มเกิดเริ่มแท่งขึ้นมาแล้วล่ะของปลาตุกอะแท่งขึ้นมาคือกันครับปลูก ของปลาตุกปลูกวันที่สิบสาม ยามแรงของสามทิศปลูก สิบสี่ยามเช้าครับ ครบเดือนหนึ่งพอดี ปกติ สิบกว่ามือสิบหกสิบเจ็ดมือสิมันก็แท่งขึ้นมาหลายแล้วครับ คือบอกไปละปีนี้ อากาศมันเย็น ก่อน แง่ๆที่มันก็ถมทับไว้ครับ ส่วนทางนี้มันสีแห้งแน่มันก็สิขึ้นมาสายจังน้อยครับ อ้อมไปหมดแล้วทั้งบนอ้อมไปหมดเรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว ส่วนข้าวโพดยายนางก็ คันว่างก็สิสูบน้ำใส่มื้อนี้แหละครับคันบ่สั่นก็สิเป็นวัน วันพฤหัส ต้องไปถามเราก่อนเพราะว่าเราก็ กำลังเตรียมมันแปลงที่เสียวแตงลงอยู่ครับ แตงกับพ่ท่านได้กล้าพันดอก กำลังเอาดินเอาหยังมา นี่ส่วนทางนี้ก็สิเกิดซ่าแน่จังน้อยครับ แต่ก็แท่งขึ้นมาคือกัน นี่ ละอันสะพานคอนเบิร์ตเดี๋ยว จังสิพาพี่พาน้องเฮาไปอัปเดตเบิ่งอีกจักเทื่อนึง มื้อนี้มาเอาบรรยากาศซะก่อน พามาเบิ่งอ้อยซะก่อนอัปเดตอ้อยซะก่อน เอาแท่งขึ้นมาเกิดขึ้นมาอยู่ดอกทางนี้ก็ได้ สีแห้งแน่ครับทางนี้ส้นทางนี้สีแห้งแน่ ไปไปเบิ่งของปลาตุก เดี๋ยว นี่ครับของปลาตุก แท่งขึ้นมาคือกันละ นะครับน้องอ้อยเพิ่นก็เห็นอยู่ ต้องมา สับมา ก้นหญ้าออกดูๆครับอ้อยมันสิได้ขึ้นมานำ บางเทื่อก้อนที่ไถง่ายๆนี่ครับมันเต่งอยู่มันก็แท่งขึ้นมายาก เอานี่แหละครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบรรยากาศลมวีวี ลมเย็นสบายดีมื้อนี้ก็บ่ถือว่าเย็นแห้งพอดีครับซ้ำนี่ สามทิดพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ้ง แปลงอ้อย หลังจากเข้าลงท่อนพันธุ์ไปได้เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งพอดีครับปลูกวันที่สิบสี่มื้อนี้กับวันที่สิบสี่เนาะครับได้เดือนหนึ่งพอดีก็ถือว่ากำลังเกิดกำลังแท่งนอขึ้นมาครับ เอาบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าสามทิดกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท่านี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ